สถานการณ์การเมืองณเวลานี้หลายพรรคการเมืองมองข้ามช็อตไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้า กันแล้วนะครับ เพราะว่า เท่าที่ดูตอนนี้เนี่ยหลายพรรคเพราะนักการเมืองต่างๆเนี่ยก็มองว่ายังไงเสียนะครับนายกแพทองธารชินวัตรเนี่ย ก็คงจะไม่รอดจากคดีคลิป ที่คุยกับฮุนเซนฉะนั้นเนี่ยหลายพรรคเลยต้องเตรียมตัวลงพื้นที่ เตรียมพร้อมสำหรับการหาเสียงเลือกตั้งนะครับ จริงอยู่แม้ว่านายกแพทองธารเนี่ยถ้าต้องพ้นจากตำแหน่งไปเนี่ยนะครับก็แน่นอนว่าจะต้องมีการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีใหม่ ซึ่งนายกรัฐมนตรีใหม่ตัวเลือกณเวลานี้ที่มีการพูดคุยและเห็นว่ามีการล็อบบี้กันเนี่ยก็ตอนนี้ก็ยังไม่ลงตัวไปอยู่คนหนึ่งคนใดเพียงแต่ว่าอาจจะมีสามตัวเลือกที่เป็นจริงเป็นจังในการที่จะต้องมีการ สู้กันในทางการเมืองนะครับก็คือว่าแน่นอนว่าเพื่อไทยก็คุณส่งคุณชัยเกษมนะครับเข้าไปชิงนะครับในฐานะแคนดิเดต คนที่สามของพรรคในขณะที่คุณอนุทินชาญวีรกูลก็ จากพรรคภูมิใจไทยก็เป็นตัวเต็งอีกตัวเต็งหนึ่งที่หลายฝ่ายก็พยายาม วิเคราะห์ล้วงถึงเบื้องลึกเบื้องลับว่าคุณอนุทินนั้นมีการเซตจำนวนสสได้มาก พอสมควรนะครับโดยที่พรรคก้าวไกลเองจะโหวตให้คุณอนุทินเป็นนายก ในขณะอีกกระแสหนึ่งก็บอกว่าถ้ามันดีลกันได้จริงๆเพื่อความอยู่รอดต่างๆเนี่ยของคุณทักษิณเนี่ยอาจจะเลือกตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากลับมา แต่ว่าในทางการเมืองก็มองว่าไม่ว่าใครจะเป็นนายกหลังจากนี้ก็เป็นแค่ชั่วคราวแล้วแหละครับเพราะว่าอายุสภาก็เหลือประมาณเกือบสองปี แต่ว่าอย่างเก่งก็ เป็นนายกที่มาเป็นชั่วคราวเพื่อ ยุบสภาซึ่งการยุบสภาเนี่ยน่าสนใจนะครับว่าพรรคที่มีการเตรียมพร้อมณขณะนี้ที่พร้อมสำหรับการเลือกตั้งเนี่ยนอกจากพรรคประชาชนที่ประกาศแล้วเนี่ยพรรคลุงป้อมโดยเฉพาะตัวลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเองก็ยังไม่ยอมแพ้ ในความฝันอันสูงส่งก็คือการเป็นนายกรัฐมนตรีลุงป้อมนี่เตรียมตัวมานานพอสมควรนะครับในการที่จะปรับทัพจัดกระบวนทัพหลังจากที่ พรรคเองต้องแบ่งครึ่งหนึ่งนะครับให้กับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ย้ายไปอยู่กับพรรคกล้าธรรมจึงทำให้ลุงป้อมเนี่ยหมดโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะว่ามีพรรคมีสสไม่ถึงยี่สิบห้าเสียง ลุงป้อมก็พยายามที่จะ จัดทีมงานทั้งหมดณเวลานี้ลุงป้อมนะครับได้ดำเนินการไปแล้วนะครับโดยปรับทีมประชาสัมพันธ์ของพรรค ล่าสุดเนี่ยนะครับถึงสามทีมไปแล้วด้วยกันยังไม่ลงตัวว่า จะปรับภาพลักษณ์ของลุงป้อมได้ยังไงว่าเอาลุงป้อม จะเหมาะเป็นนายกได้ยังไงจะทำข่าว พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ เรื่องนี้ยื้อมาหลายเดือนนะครับ โดยมีการแบ่ง ทีมที่จะเข้าไปทำเนี่ยตอนนี้เปลี่ยนถึงสามทีมแล้วนะครับ ก็ เลยทำให้วิพากษ์วิจารณ์กันมากมายว่าการไป reset การเอาลุงป้อมออกไป พูดไปสัมภาษณ์รายการนั้นรายการนี้ มันเป็นผลดีกับลุงป้อมหรือไม่อย่างไรนะครับแต่ล่าสุดก็ได้ออกไปหลายรายการแล้วนะก่อนหน้านี้แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยดูเหมือนว่า ทีมที่เข้าไป พี อาร์ เองเนี่ยประสบกับปัญหาคือทำไปแล้วก็เกิดปัญหา สารพัดต่างๆนานาก็ลาออกกันไป นะครับอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็ทีมที่สามกำลังเข้าไปทำอยู่ก็เดี๋ยวต้องดูผลแล้วครับว่าท้ายที่สุดกลยุทธ์ ยังไงที่จะทำให้ลุงป้อมมีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีได้นอกจากปรับทีม พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ถึงสามทีมแล้วในเวลานี้เนี่ยนะครับ ลุงป้อมก็ยังจะ จัดทัพใหม่นะครับโดยการเปลี่ยนตัวเลขาธิการพรรคซึ่งจะมีการประชุมใหญ่ นะครับกันในสิ้นเดือนวันศุกร์สิ้นเดือน นี้ก็คือน่าจะเป็นวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมนะครับก็จะมีการเปลี่ยน จากคุณไพบูลย์นิติตะวันกลับไปเป็นคุณสันติพร้อมพัฒน์นะครับ ก็ถือว่าเป็นการปรับให้คุณสันติซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะย้ายไปซบกับเพื่อไทยบ้างอะไรบ้างตัดปัญหาลุงป้อมกลับมาไว้ใจอีกครั้งหนึ่งให้คุณสันติพร้อมพัฒน์เป็นเลขาธิการพรรคนะครับ และก็ให้ไปคุณไพบูลย์นิติตะวันก็กลับไปเป็นรองหัวหน้าอย่างเดิมนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ลุงป้อมก็ได้ให้โอกาสคุณไพบูลย์ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับการมาเป็นเลขาธิการพรรคในปัจจุบันก็ไม่สามารถทำเชิงกลยุทธ์ที่จะไป สร้างคะแนนนิยมได้เพิ่มขึ้นเลยต้องกลับมาที่คุณสันติอีกครั้งหนึ่งคุณสันติยังไงนะครับมีสสเพชรบูรณ์เป็นฐานกำลังหลักอยู่และคุณสันติเองนะครับก็ถือว่าเป็นนักการเมืองเป็นรัฐมนตรี ฉะนั้นเนี่ย ก็ถึงคิวที่คุณสันตินะครับจะกลับมาเป็นเลขาธิการพรรค อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งก็จะมีการเปลี่ยนกันในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ศุกร์สิ้นเดือน นะครับก็ มีการเตรียมการกันอยู่นะครับนี่คือการปรับทัพเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณสันติเองนะครับพรรคพลังประชารัฐเอง ได้เตรียมพร้อมนะครับ ในการดึงสส เกรด B นะครับก็คือแถวสองของพรรคเพื่อไทยที่สอบตกในครั้งที่แล้วนะครับที่คะแนนเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่มา สามถึงสี่สิบ คนด้วยซ้ำไปแถลงเปิดตัวกันอย่างเป็นทางการที่ย้ายมาจากเพื่อไทยมาซบปีกลุงป้อมซึ่งหลายคนมองว่า ลุงป้อมเองเนี่ยควรจะ ดึงสสมากกว่าที่จะไปดึงแถวสองเข้ามาเพราะว่าการดึงแต่ละครั้งเนี่ยนะครับต้องมีเงิน support เงินดูแลอะไรทุกอย่างแต่ว่า ลุงป้อมไม่สนใจ เดินหน้าคว้าเบอร์สองของพรรคเพื่อไทยณเวลานี้เนี่ย ลุงป้อมปรับทัพ จัดกำลังดูแลสสเรียกได้ว่าพร้อมท่ามกลางกระแสข่าวเหมือนกันว่า ถ้าสมมุติว่าดีลครั้งนี้สำเร็จมีคุณอนุทินเป็นนายกได้ลุงป้อมเองก็อาจจะไปนั่งเป็นรองนายก เพื่อเป็นคุมฝ่ายความมั่นคงอีกครั้งหนึ่งอะไรทำนองนี้ก็ยังมีมาเป็นระยะระยะนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าดูแล้วพรรคพลังประชารัฐของลุงป้อมเวลานี้ ก็จะปรับเป็นการกระหน่ำใหญ่เป็นการฮึดครั้งสุดท้ายของบิ๊กป้อมเหมือนกันว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยนะครับ พรรคได้มา น้อยก็ปิดฉากที่ลุงป้อมจะได้เป็นเก้าอี้นายกรัฐมนตรีแต่ว่าครั้งนี้ก็ต้องประมาทไม่ได้เหมือนกันนะเพราะคนอย่างลุงป้อมนี่ เรียกว่า มีกล้วยเนี่ยเยอะมากจริงๆหลายคนยังยอมรับว่าลุง มีกล้วยมากขนาดนี้ได้อย่างไรนะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับสส ในปัจจุบันเนี่ยพูดถึงพรรคลุงป้อมกันหนาหูนะครับสนใจแต่ว่าบางคนติดข้อกำหนดเรื่องพรรคยังย้ายไปไม่ได้แต่ถ้าระฆังดังขึ้นเมื่อไหร่นะครับว่ามีการยุบสภาคงจะได้เห็น พรรคลุงป้อมมีอดีตสสเข้าไปสังกัดอีกเพียบ แต่ว่าในขณะเดียวกันจุดอ่อนของลุงป้อมก็คือว่า ตัวลุงป้อมเองก็มีกระแสข่าวอยู่เหมือนกันนะครับว่าจะต้องหาเบอร์หนึ่งเบอร์สองมาเคียงคู่ด้วย เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยลำพังของตัวบิ๊กป้อมเองเนี่ยนะครับเนี่ยก็ด้วยวัยที่สูงขึ้นนะครับด้วย บทบาทอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะดู drop ลงไปไม่สดใสเหมือนเมื่อก่อนถ้าให้มีเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะเบอร์สามที่มีชื่อเสียงสักหน่อยปรับทับสักหน่อย โอกาสที่บิ๊กป้อมจะเฉิดฉายอยู่ในวงการการเมืองในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยก็เป็นไปได้สูงนะครับ